คนที่มีมิจฉาทิฏฐิก็จะวิ่งไป บน ไป บวงสรวง ไปสะเดาะเคราะห์ ไปอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสดาของเราในพุทธศาสนาปฏิเสธ การอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้วปัจจุบันก็ยังจะมี จุดธูป3ดอก5ดอก9ดอก10เป็น10ดอกธูปเทียนแพหัวหมูใบสี สารพัดอย่างและเราก็อ้อนวอนขอให้เราสำเร็จขอให้เราร่ำรวยขอให้เราหายโรคหายภัยขอให้เราได้ยศตำแหน่งเราก็ปรารถนาขอสารพัดอย่าง โยมให้ทราบไว้นะว่าศาสดา ในพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้านั้นปฏิเสธสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะเขามาบอกพระเจ้าว่าตรงนี้สำเร็จพระพุทธเจ้าบอกว่าพราหมณ์นะถ้าการอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้โยมทุกคนในศาลานี้อ้อนวอนเป็นกันทุกคน อะไรศักดิ์สิทธิ์จริงไปอ้อนวอนกันทั้งหมดแล้วสำเร็จทุกคนไหมอย่างนี้ทุกคนก็รวยเท่ากันหมดเลยขอคนละ10 ล้านนะทุกคนมี10 ล้านหมดเลยไม่มีใครจนแต่ทำไมยังมีคนจนคนรวยคนพิการคนตระกูลสูงคนตระกูลต่ำมันเกิดเพราะอะไรโยมให้ทราบไว้นะพระศาสดาของเราตรัสว่าเป็นเพราะกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตหรือทุจริตโยมต้องกลับมาสร้างเหตุให้ถูกต้องโยมอยากจะ ขึ้นบ้านใหม่ออกรถใหม่ เปิดออฟฟิศใหม่เปิดบริษัทใหม่ ดูฤกษ์กันใหญ่เลย ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี ตอนนี้เป็นมงคลนะ อันนี้เป็นฤกษ์ดีนะอันนี้เป็นยามดีนี่ขณะดี นะรุ่งดีสว่างดีโยมวิ่งไปหาอะไรวิ่งไปหาดวงดาวตัวเลขตัวอักษรอักขระจิปาถะสีนะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้พระศาสดาปฏิเสธหมดเอาให้ทราบความจริงนะไม่ได้ให้โยมเชื่อพระพุทธเจ้านะโยมจะเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ได้แต่อาตมาบอกของพระพุทธเจ้าเพราะอาตมาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าอาตมาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไม่เชื่อการตรัสรู้ของคนอื่นเพราะพระเจ้าบอก พระพุทธเจ้าตรัสรู้เกิดมาแล้วจะไม่มี ซ้ำสองในโลกธาตุเดียวกัน จะไม่มีผู้เจ้าเกิดมาแข่งผู้เจ้าองค์นี้ไม่มี ผู้เจ้าเกิดองค์เดียวที่เหลือคือไม่ใช่ สัพพัญญูมีคนเดียวในโลกจนกว่าศาสนาจะหมด นะจบหายไป และอีกนานเลยถึงจะเกิดผู้เจ้าอีกองค์หนึ่ง ดังนั้นในเมื่อผู้เจ้าประกาศว่าท่านคือคนที่เก่งที่สุด ไม่มีใครในโลกรู้จริง นอกจากพระองค์ เราเชื่อการตรัสรู้ของพระองค์ตรงนี้ไหม ถ้าเชื่อพระองค์บอกว่า ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเกิดเพราะอะไร พระองค์บอกว่าสัตว์เหล่าใดประพฤติชอบ หรือประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในเวลาใดเวลานั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น ถ้าเขาทำในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี ในเวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกัน อยากจะออกรถใหม่ ขอเลิกหน่อยตั้งใจเลยว่า เราจะประพฤติกุศลกรรมบท10ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด จะไม่มีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น จะไม่มีความพยาบาทจะไม่มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด โยมตั้งจิต10ประการนี้แล้วเป็นกุศลกรรมบท10ชื่อว่าเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย มีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต โยมทำทุกอย่างไปได้เลยอยากจะขึ้นบ้านใหม่ เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่ จะแต่งงานทำการงานมงคลใดๆในโลกนี้สำเร็จหมด